พ่อคะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ฉันขอวานให้พ่อช่วยพาเอมม่ากับจูเลียนไปเล่นที่สนามเด็กเล่นสักพักหนึ่งได้ไหมคะ เอ้า มีอะไรล่ะคลาวเดีย อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้ะพอดีว่าฉันกับฮันน่าอยากจะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่กันเลยอะค่ะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ออกไปเดินสูดอากาศบ้างก็ดีป่ะลูกๆสองคนเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเถอะ จริงเหรอคะพ่อ ไปกันเลยค่ะ เอมม่าอยากไปมากๆเลย ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเถอะ ป่ะงั้นเรารีบออกไปกันเลยเนาะ ได้ค่ะ งั้นยังไงคุณก็อย่าลืมรีบพาลูกๆกลับมาตอนเย็นๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องรีบมากก็ได้นะ ยังไงก็เล่นให้สนุกๆ แล้วก็ค่อยมาทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ มาสัก6 โมงแล้วกันนะ โอ้ยค่อยยังชั่ว โอ้ยออกไปกันสักทีสินะ แม่คะเขาออกไปกันแล้วใช่ไหมคะ เย้งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หนูจะต้องรีบเตรียมจัดงานปาร์ตี้ไอศครีมซะแล้ว ใช่แล้วละจ้ะ มามาดูสิแม่ซ่อนของนี้ไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย หนูรู้ค่ะแม่ เอ๊ะว่าแต่เราจะเริ่มจัดยังไงดีนะ หนูว่าเริ่มจากจัดสถานที่จัดเก้าอี้ก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้จะมีแขกมาบ้านเราเต็มไปหมดเลย เออใช่จ้ะ โอ้ยดูสิโล่งไปหมดเลยอะเดี๋ยวแม่ต้องเอาไอติมมาวางเนาะโหเราซื้อไอติมกันมาไว้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วค่ะแม่ โอ้ยหนูตื่นเต้นชะมัดเลยอะไม่น่าเชื่อว่าจะเก็บเป็นความลับได้เนาะ อันนี้เป็นส่วนน้ำนะคะ เดี๋ยวหนูช่วยวางอะวางตรงนู้นดีไหม โอ้โห คุณแม่คะ ดูสิไอติมเต็มไปหมดเลยอะสวยชะมัดเลยโอ้ยถ้าสองคนนั้นกลับมาบ้านต้องเซอร์ไพรส์แน่เลย แม่ว่าเดี๋ยวแม่วางร่มนี้ไว้ดีไหมจ๊ะ เฮ้ยดีเหมือนกันค่ะ ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในชายทะเลยังไงก็ไม่รู้อะแม่คะ หนูว่าเราเนี่ยทำงานกันเป็นทีมได้ดีมากๆเลยนะคะ แม่ก็ว่างั้นแหละจ้ะ ไม่คิดเหมือนกันเนาะว่าแผนการของเราจะออกมาดีผิดคาดขนาดนี้ ใช่แล้วค่ะ โอ้ยหนูคิดว่าจะโดนจับได้ซะแล้วสิ คิดว่าเจ้าจูเลียนน่ะ ชอบสอดรู้สอดเห็นสมัดลาดเลย อ้าวนี่ไงแขกของเรามาแล้วคนแรก ซาร่า เฮ้ยเธอ ฮันน่าเธอดูสิ ไอติมเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันชอบมากเลยแหละ นี่ก็แขกคนที่สองเราก็มาแล้วนะโอ้ย มีเลย มีอากับจอน โอ้ย คุณแม่คะ ดูสิคะ ไอติมเต็มไปหมดเลยค่ะ เฮ้ย นายจอน นายดูดิ โอ้ย ไอติมเยอะขนาดเนี้ย ฉันจะกินยังไงเนี่ย โอ้ยเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันชอบชะมัดเลย เอ๊ะหรือว่านี่เป็นวันเกิดใครหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่หรอกจ้า นี่ไม่ใช่วันเกิดใครทั้งนั้นแหละ ฉันแค่อยากจะจัดงานเซอร์ไพรส์ เป็นปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆให้กับน้องของฉันนะทั้งจูเลียนทั้งเอมม่าเลยนะ โหดูสิแขกมากันเต็มไปหมดเลย โอ้ยทุกคนสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านครอบครัวโวเกลของเรานะจ๊ะ สวัสดีจ้าฮันน่า โอ้ยไอติมวันนี้ก็น่ากินนะสตรอเบอรี่ก็น่ากินเนาะ โอ้ฮันน่าฉันว่านะปาร์ตี้เนี้ยเจ๋งสุดยอดไปเลยอะเธอต้องจัดบ่อยๆแล้วแหละเนี่ยครั้งหน้าไปจัดที่บ้านฉันดีไหมเป็นปาร์ตี้ไอติมเหมือนกันโอ้โหน่ากินไปหมดเลยอะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยใช่ใช่โอ้ยว่าแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ยังกินไม่ได้กันสินะก็เพราะว่าจูเลียนกับเอมม่ายังไม่มาบ้านสักทีอะสิ น่าดูสิฮะเมื่อไหร่พวกเขาสองคนจะมาบ้านกันอะคะผมรอจนหิวไปหมดแล้วอะเอ้าจัสตินมานั่งอะไรกันตรงนี้อยู่คนเดียวล่ะจ๊ะ ก็ดูสิมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะผมไม่มีเพื่อนเลยอะฮะผมรอเอมม่าเนี่ยเมื่อไหร่เอมม่าจะมา เฮ้ยแม่ว่าแม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วแหละใช่แล้วดูสิดูเหมือนว่าสามคนนั้นจะกลับมาบ้านแล้วนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะปิดไฟนะแล้วทุกคนไปแอบซ่อนดีๆนะจ๊ะ อ่ะเหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะ อ๋อเปล่าค่ะเอ๊ะแล้วทำไมไฟดับอย่างนี้เนี่ย พ่อคะมันเกิดอะไรขึ้นอะคะนั่นน่ะสิคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านปิดไฟขนาดนี้อะคะเอานาเดินตามขึ้นมามาเดี๋ยวแม่พาเดินนะเอ๊ะมีความลับอะไรกันอะช่วยบอกหน่อยสิ เอ๊ะเหมือนจะมีอะไรลับๆล่อๆแฮะเฮ้ยทุกคนพร้อมหรือยังเดี๋ยวฉันส่งเสียงแล้วก็3 2 1เซอร์ไพรส์ เฮ้ยทุกคนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะโอ้ยมีคนเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ ก็ฉันกับฮันน่าตัดสินใจจะจัดงานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ไว้ไงล่ะคะและนี่ไงเราก็จัดงานเซอร์ไพรส์ใหญ่โตเป็นชิ้นเป็นอันเป็นปาร์ตี้ไอติมแหละโอ้แม่ฮะพ่อฮะอุ้ยฮันน่าจัดงานนี้เหรอคะเจ๋งชะมัดญาติเลยอะเพื่อนๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยใช่ค่ะจัสตินก็อยู่ด้วยอะใช่แล้วล่ะพี่นะจะอยากจะจัดงานปาร์ตี้ไอติมไว้เซอร์ไพรส์น้องๆทั้งสองคนดูสิชอบไหมล่ะจ๊ะโอ้เฮ้ยฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฮันน่าทำอะไรแบบนี้เป็นด้วยอ่ะเจ๋งชะมัดญาติเลยอ่ะใช่ค่ะโอ้โหไอติมน่ากินชะมัดเลยทั้งสตรอเบอรี่ทั้งวานิลา ใช่แล้วล่ะจ้าเนี่ยแม่กับฮันน่านะลงมือไปซื้อของด้วยตนเองเลยนะแล้วก็พยายามซ่อนความลับไว้อย่างดีแม่ว่าอย่ามัวให้เสียเวลากันเลยดีกว่าตอนนี้เราเริ่มปาร์ตี้กันเลยเนาะ เย้เย้เย้ไปไปไปเราเริ่มปาร์ตี้กันเลยนะคะเนี่ยโอ้ยฉันอยากจะกินทุกรสเลยล่ะโอ้ผมอยากกินให้หมดเลยอ่ะ อย่างนี้ก็แปลว่ากินไอติมได้ไม่อั้นเลยสินะ โอ้อย่างนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยนะพ่อก็ชอบใจเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันช่างเป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งอะไรขนาดนี้เนี่ยฮันน่าขอบใจเธอมากนะ หวัดดีจ้ะจัสตินโอ้ยเธอมาสักทีสินะเอมม่าดูสิฉันรอเธอนานมากเลยอ่ะมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยแหละ